สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้เราจะไปงานสวิงแดนนะคะ แต่ว่าชื่องานจะเป็นภูเขาทองสวิงพาเพลินนะคะ แต่ตอนนี้คือเรามาก่อนเวลาเริ่มงานนะคะ มันก็ยังมีเวลาเหลือ แล้วก็ว่าจะไปแวะนั่งดื่มเครื่องดื่มที่ร้านกาแฟค่ะ แล้ววันนี้ชุดเราก็แต่งมาประมาณนี้นะ เป็นสีกรมบาท่านะคะ สไตล์แบบวินเทจวินเทจ ตรงนี้ที่เราอยู่ก็คือเป็นสถานี เอ็ม อาร์ ที สามยอดนะคะ จำได้ว่ามีร้านกาแฟอยู่แถวนี้แหละ น่าจะอยู่โซนมุมๆนะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเราลองเดินไปดีกว่า จำไม่ผิดหรอก น่าจะอยู่แถวนี้แหละ จริงๆนะ ตรงนี้เป็นเจริญกรุงซอยห้านะคะ ร้านกาแฟที่เราจะไปน่าจะอยู่ตรงโซนนู้นเลยค่ะ น่าจะอยู่ตรงมุมๆตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปค่ะ เราชอบย่านเก่าๆในกรุงเทพมากเลย มีแบบให้อารมณ์ฟิลย้อนยุค ความวินเทจ แบบเนี้ยชอบมากเลย แล้วหมวกที่เราใส่มาวันนี้นะเราทำเองด้วย เป็นลายลูกไม้ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงร้านกาแฟแล้วนะ แล้วก็สั่งเป็นบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตปั่นนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าคาจาแกลเลอรี่คาเฟ่นะคะ คือตอนที่เรามาเนี่ย ฝนก็เหมือนเพิ่งตกไปนะคะ แต่ก็ยังตกปล่อยๆอยู่ ก็เลยถือโอกาสหลบฝนไปด้วยเลย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน บลูเบอร์รี่โยเกิร์ต ชอบมาก อร่อย อร่อยมาก ชิมแล้วรู้สึกสดชื่น กับบรรยากาศฝนตกๆแบบเนี้ย เพื่อนๆใครชอบเมนูไหนก็ลองสั่งกันได้นะ มีหลายเมนูเลยค่ะ เราชอบบรรยากาศร้านนี้มากเลย เป็นสไตล์แบบสีส้มๆ อิฐๆ มีความวินเทจชอบมากเลยค่ะ และนี่ก็คือกระเป๋าที่เรานำมาวันนี้เป็นกระเป๋ามุก ประดับมุกทั้งใบเลยนะคะ สวยมาก นอกจากนี้ที่นี่ยังมีจัดแสดงโชว์ผลงานศิลปะของเหล่าศิลปินด้วยนะ และใครที่ชื่นชอบศิลปะแบบนี้นะคะ อยากจะเป็นเจ้าของก็ซื้อได้นะทุกคน ชอบภาพนี้มากเลย เป็นภาพเหมือนปลาวาฬ แล้วก็มีผู้ นี้เราจะถ่ายให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยมาก ใครแวะมาย่านนี้ก็ลองมาแวะกันดูได้นะคะ แถวสามยอดค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นผลงานโมเดลการ์ตูนที่น่ารักมาก และใครอยากทานขนมก็สั่งได้นะ มีหลากหลายเมนูเลยค่ะ ราคาไม่แพงนะทุกคน ขนมนี้น่ากินมาก ชิ้นละแปดสิบบาท นี่ก็เป็นเค้ก พับเค้กก็มีนะ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้เวลาเดินทางไปที่งานภูเขาทองสวิงพาเพลินกันนะ และตอนนี้เราก็วาร์ปมาเร็วมาก มาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงนะคะ ทุกคน สี่ห้า สี่โมงครึ่งประมาณนี้แหละ ร้านทุกร้านก็วางจำหน่ายสินค้าแล้วนะ มีหลากหลายร้านมากเลย ของกินน่าอร่อยทุกร้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ แล้วก็จะเดินตรงไปที่แถวแถวเวทีการแสดงตรงนู้น มีสาวน้อยตกน้ำด้วยนะคะ ใครปาแม่นๆนะคะ มาปาได้เลย แล้วก็มีกิจกรรมสอยดาว เดี๋ยวเราต้องมาทำกิจกรรมนี้แน่นอน นี่ก็เป็นชื่องานนะคะ Golden Mouse Swing นะคะ ภูเขาทอง สวิงพาเพลินนะคะ
โอเค yeah yeah
ผู้จัดนะคะก็คือ
ขึ้นมาอีกสักสิบคนสิบคนสิบคน
พี่คนนี้เลยค่ะ
อ่าโอเค good.
เตรียมเต้นตามจังหวะกันเลยค่ะ
Again, we're gonna go rock, step, step, rock, step, step, rock, step, step, mirror, rock, step, step, rock, step, step, rock, step, step. Okay. Keep bouncing, bounce, bounce, bounce. Shake your butt. Shake, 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 shake. Keep going. Foot, turn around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 . Oh, last one, and then we're the partner. Five, six, seven, eight. Rock, step, step, and yeah. So like this. The feet on the other side. ขาด้านที่ออกไปด้านถนนนะครับ ขานั้นคือขาแรกที่จะ rock step โอเค พร้อมไหมครับ เราเอาแค่ rock step rock step step.
และใครที่เต้นเป็นนะคะก็จะมาจับคู่เต้นกันแบบนี้เลยค่ะ หรือจะเต้นเป็นกลุ่มๆก็ได้นะ อยากเต้นเป็นแล้วเนี่ย นี่ยังเต้นไม่ค่อยเป็นนะ แต่ก็พอรู้จังหวะอยู่บ้าง
พี่ปังพี่ปัง
และนี่ก็คือสติกเกอร์ตอนที่เราเข้างานมานะ
Rock, step, step, step. Shake, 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 lower, lower. Shake, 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 shake. Higher, higher. Rotate. เปลี่ยนคู่ครับ
และภายในงานนะคะก็จะมีพ็อปเครื่องประดับต่างๆ ให้เราไว้ใส่ถ่ายรูปด้วยค่ะ
รูปสวยๆนะคะเพื่อนๆภายในงาน Golden House Swing ของเรารวมไปถึง
เดี๋ยวเราใส่พ็อปแล้ว ก็ถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ เราเลือกเป็นที่คาดผมโบสีแดงใหญ่นะคะ
เต้นสอยดาวหนึ่งท่านด้วยนั่นเองนะคะ
แล้วก็แว่น
ใครที่อยากจะรู้ว่าเราโยนแม่นโยนไม่แม่นค่ะ
หัวใจค่ะ
มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เลยค่ะ
ลองใส่ดู แว่นใหญ่มาก
ตรงนี้ค่ะจะเป็น accessory เป็นผ้าโพกหัวนะคะกับ
แล้วก็
กินฟิน
มีแว่นดาวด้วย
แล้วก็ขาวแป้งนั่นเองนะคะวันนี้จะมีเป็นงานไซส์เดียวต่างๆนะคะ
แว่นดาวก็น่ารักนะคะทุกคนเก๋ๆ
และตรงนี้ค่ะเป็น
ใหญ่มาก
accessory ต่างๆเราให้ทุกท่านเนี่ยได้มาช็อปกันนะคะภายในงานเนาะมีเป็นงานกระเป๋า
งานนี้เจอดาราเยอะเลยค่ะ
โจอี้บอยนักร้องและบ้านคุณค่ะพิเศษ
ก็เจอนักร้องอย่างพี่โจอี้บอยด้วยนะ และนี่ก็คือน้องที่ชวนเรามานะ
จากเกาหลีนั่นเองขอเสียงปรบมือค่ะ อันนี้เป็นผู้บริหารนะคะทั้งหมด เจ็ด ท่านนะคะภายในงาน Golden House Swing ของเรานั่นเองค่ะ และเอาละค่ะ และหลายท่านเลยนะคะที่มาภายในงาน เดี๋ยวอีกทำการเพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมงานของเราพร้อมแล้ว ผู้ใหญ่ของเราพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารทุกท่านด้วย โอเคค่ะ ต้องบอกว่าพิธีเปิดของเราเป็นทางการแล้วนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะคะ สักหนึ่งช็อตนั่นเองค่ะ ขออนุญาตนะคะ เป็นกล้องไหนคะเพื่อนๆค่ะภายใน
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่หน้าเวทีเลยนะคะทุกคน
ชูนิ้วเยี่ยมสองมือโบกมือ
เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ย
ด้วยโอ้โห
ก็จะมีการแสดงการเต้นสวิงแดนซ์นะคะ
เพลงดนตรีนะคะ แล้วก็การเต้นแบบ swing dance นั่นเองนะคะ โดย of Teacher นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับนะคะโชว์ของเราตอนนี้ก็พร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ Lindy Hop by
และการแสดงก็เริ่มขึ้นกันแล้วนะคะทุกคน ไปรับชมกันเลยค่ะ ทุกคนว่าไหม การเต้นแบบย้อนยุคเนี่ย มีมนต์เสน่ห์มากเลยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆงานนะคะทุกคน ตอนเย็นแบบ แสงไฟสวยมาก แล้วตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้วค่ะ แล้วว่าจะไปทำกิจกรรมสอยดาวซะหน่อย เผื่อจะได้รางวัล ดีๆเนาะ
ไม่ในวัดแต่หน้าวัด
และตอนนี้เราก็มาถึงหน้าซุ้มกิจกรรมสอยดาวแล้วนะคะ ก่อนทำกิจกรรมก็มีกติกาการเล่นให้เราก่อนนะ และนี่ก็เป็นดาว
From
จะเอาสีอะไรดีนะ สีแดงดีไหมเนี่ย สีน้ำเงินดีไหม สีเขียวก็มี สวยหลายสีเลยไม่รู้จะเอาสีไหน เอาสีเขียวแล้วกัน มันจะเป็นเชือกๆนะทุกคนด้านบน ค่อยๆแกะ เราว่าสีนี้แหละต้องได้รางวัลดีแน่ๆเลย แล้วเราก็แกะมาได้แล้วนะคะ เย้ เดี๋ยวเราจะแกะกันดูนะ ว่าเราจะได้อะไรข้างใน แล้วเราก็ได้หนึ่ง Social Night ค่ะ เป็น party night หนึ่งคืนฟรีเลยนะคะทุกคน โชคดีมาก แล้วก็เขาบอกว่าใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะ เดี๋ยวเราต้องได้ไปสักวันนี่แหละ และผู้ที่มาร่วมงานในงานนี้นะคะ ก็เต้นกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ถ้าเราเต้นเป็นแบบจังหวะเหมือนเพื่อนๆนะ เราก็คงเต้นพลิ้วๆแบบนี้แหละ เราก็มีกิจกรรมปาโป่งด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมยิงปืน เป็นแบบย้อนยุคย้อนยุคสไตล์งานวัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมบูธในงานนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง บูธนี้น่ารักมากเลย มีแบบแผ่นเสียงเก่าๆ คลาสสิกมากเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบแผ่นเสียงแบบนี้นะก็ซื้อกลับบ้านกันได้ มีการ์ตูนด้วย นี่ก็เป็นพ่อค้านะคะที่มาจำหน่ายในบูธนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านเสื้อผ้าด้วยนะ เสื้อผ้าวินเทจ เสื้อผ้าชิคๆ มีหลากหลายร้านเลยค่ะ ร้านนี้มีถุงเท้ากับเครื่องประดับด้วย นี่เราชอบร้านนี้มากเลย มีเครื่องประดับ แล้วก็มีผ้าโพกผมที่เขาจะนำมาเย็บแล้วให้กลายเป็นกระเป๋าอะค่ะ เราสามารถเลือกสีผ้าได้เลยนะ เลือกได้สามชิ้นค่ะ แล้วก็ร้านของอร่อย ยำวุ้นเส้นโบราณ ใครหิวก็แวะเติมพลังก่อนได้ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธบาร์บีคิวนะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มีขนม ครก รสแปลกๆใหม่ๆนะ ที่เราไม่เคยกิน สูตรต้มตำรับนครสวรรค์ และนี่ก็คือร้านเข็มกลัด น่ารักมากเลยค่ะร้านนี้ มีสินค้าหลากหลาย ไม่แพงด้วยนะ ดูวิวบรรยากาศร้าน อาร์ตมาก สวยมาก ทุกคน นี่แล้วนี่เป็นเข็มกลัดนะคะ ลายน่ารักมาก มีหลากหลายลายเลยค่ะ เราเดินไปอีกนิดนะคะ ก็จะเจอร้านแว่น คือเราชอบแว่นมาก เจอแว่นอีกแล้ว แว่นนี้เป็นแบบสีเขียวๆ แล้วหน้า หน้าแว่นก็จะเป็นแบบสีชา สีน้ำตาลอะ
พี่อันนั้นมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะ
สวยมาก มีหลากหลายดีไซน์เลยนะคะ แล้วก็เดินไปชมหลายๆบูธเลยจริงๆตอนนี้ก็เริ่มแบบหิวแล้วนะคะเนี่ย นี่ชอบร้านนี้มาก เป็นร้านกล้องคลาสสิกนะคะ มีทีวีตั้งไว้ด้วย แบบสามารถถ่ายรูปเล่นได้เลยนะ คลาสสิกมาก เย้ แล้วแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในทีวีแล้ว จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน สามารถถ่ายรูปได้เลยคลาสสิกมาก เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ชอบมากเลยค่ะ ย้อนยุคย้อนยุค ชิคชิค บรรยากาศยามเย็น ไม่ไม่ใช่สิ บรรยากาศหัวค่ำ กับแสงไฟ ทุกคนก็แบบถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะในงานแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศ การเต้นสวิงแดนซ์ตอนหัวค่ำนะคะ สีแสงจัดเต็มสวยมากเลยค่ะ
Okay.
You ain't, I'm in love with you. Alright, okay. You ain't, baby, what can I do? I'll do anything you say. It just gotta be that way. Alright.
ขออนุญาตโยกเบาๆนะคะทุกคน ดนตรีมันจังหวะได้จริงๆค่ะ เราว่าเราจะไปแวะเติมพลังกันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วเราก็เจอร้านนี้นะ ร้านก๋วยเตี๋ยวขาหมู สั่งมาเลยค่ะ เพราะหิวมาก เฮ้ เดี๋ยวเราจะกินกันก่อนนะทุกคน ตอนนี้คือหิวมาก เส้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นุ่มๆ น่าอร่อยมากเลยค่ะ ขอตัวกินก่อนนะ และนี่ก็เป็นการแสดงจากวงดนตรีนะคะ โค้งสุดท้ายของค่ำคืนวันนี้แล้วค่ะ งานนี้นะคะก็มีส่วนร่วมจากหลายฝ่ายนะคะ จะมีการท่องเที่ยวไทย Amazing Thailand The Hop นะคะ และ State Swing Fair นะคะ การบรรเลงดนตรีแบบไทยๆนะคะ ส่งท้ายในค่ำคืนนี้นะคะทุกคน ขอให้เพื่อนสนุกนะ และตอนนี้เราก็ มาแอบเต้นอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนกลับบ้าน ใกล้จะได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ แล้วก็ วันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอให้เพื่อนมีความสุขนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจ ให้เกฟด้วยนะคะ บ๊ายบาย